ให้มันเป็นแกนมันก็หวดน้ำเรื่อยล่างมันก็บ่เฮือน
สวัสดีครับทุกคน นะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับนี่คือลูกตาลนะครับ ที่มันสุกแล้วนะครับ
ล่างสักสามน้ำสี่น้ำ
เนื้อมันจะนิ่มๆนะครับผม
ก็คือดอกเล็กมือนั่น
นะครับ แต่เม็ดมันก็จะแข็งนะครับ นี่วิธีการทำขนมลูกตาลโบราณนะครับ นะครับนี่คุณป้าคุณป้าทำ อันนี้คือเราเราจะเอาลูกตาลมาขขย้ำให้ ให้ เยื่อเหลืองๆมันนะครับ
ยากคือหยังนี่ตัว
เนื้อเหลืองๆมัน
เล่น
ออกมากับน้ำ แล้วแล้วก็เราเราก็มากรองในตะข่ายตะข่ายนะครับ กรอง เอาแต่เฉพาะน้ำน้ำเหนียวมัน
บักอันโอ้ยายบัดนี้ไปนอนแล้วตายแล้วเป็นสระบาปแล้ว
นี่ครับ แล้วก็ กรองเสร็จแล้วมาใส่นี่บอกไหมป้า
จ้าไปที่
แล้วก็เอาไปนอนเปนะครับ เพราะว่าน้องจะง่วงนอน
นอน นอนเป
นอนเปน้องจะง่วงนอน
แล้วก็ล่างล่าง
เอาพี่ไข่มุกไกวน้องหน่อยน้องง่วงนอนแล้ว
ล่างจน
เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อมันคือขนมไม่ใช่คน โอเค
ล่างจนเล็ดน้ำ
อ่าให้มันสะเด็ดน้ำอ๋อใส่ที่เราเอามาใส่เปลก็คือต้องเอามาให้มันสะเด็ดน้ำอ่าท
อืมแล้วมันเป็นนั่นก็เอามาผสมกับแป้งกับน้ำตาลแบบนี้กับกะทิข้าวเหนียว
ทีนี้เราก็ใส่แป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าลงไป
แป้งข้าวเจ้า
อ่าก็ก็ผสมแป้งข้าวเจ้านะครับ แล้วก็น้ำตาลกะทิ
เจ้ากับน้ำตาลกะทิ
แล้วแต่ความชอบนะครับ หวานน้อยหวานมากขึ้นอยู่กับเรา แล้วเสร็จแล้วเอาไปห่อใส่กระทงนะครับ หรือว่าทำเป็นห่อหมกก็ได้
อืมเป็นห่อหมก
นะครับ แล้วเราก็เอาไปใส่ซึ้งนึ่งนะครับผม อ่าให้มันพอสุกแล้วก็กินได้นะครับ อ่าที่ทางภาคกลางส่วนมากเขาจะใส่แป้งมาก มันจะฟู
ใส่ใส่แป้งฟูอันนี้บ่ใส่แป้งฟูจังแซ่บ
อ่าเขาจะ เขาจะใช้แป้งฟูแต่ทางอีสานนะครับ เขาจะนิยมใส่แป้งธรรมดานะครับ ไม่ไม่ใช้ ไม่ไม่ใช้แป้งฟูนะครับ
ใส่แป้งฟู
มันก็เลยจะเป็น ขนมลูกตาลที่เป็นเอ่อเนื้อเหนียวเหนียวหน่อย
อร่อยมากเลยไม่ใส่ผงฟู
นะครับ นะครับ ฝาก นะครับ ใครที่ใครที่บ้านใครเคยทำหรือว่าที่เคย อ่าทำกินนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ มามา อ่า มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ สวัสดีครับ